ขึ้นชื่อว่าเชฟมืออาชีพ ในบางครั้งอาจจะต้องรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้า หรือทำอาหารจากวัตถุดิบจากสปอนเซอร์ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งใหม่ โดยที่ยังตรงกับคอนเซปต์ของ product นั้นอยู่
อันนี้ก็จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าอาจจะเป็น partner ร้านอาหารของเรา เราก็ต้องชูวัตถุดิบมากที่สุด แล้วก็ทำจานที่ดีที่สุดนะครับ
ก่อนเข้าวงการ Top Chef เนี่ยผมก็มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์แบบ cooking show present อาหารใน way ที่สปอนเซอร์ต้องการเป็นเรื่องปกติ
และลูกค้าที่จะหาพรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้ก็คือ
เอ้ย อะไรนะ
ยิบยับแสบตามากเลย
เวอร์เกินเล่นใหญ่เวอร์
เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ
กะทิสำเร็จรูปขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเองครับ
วัตถุดิบนี้ทำได้หลายอย่างนะครับ อาหารคาวหรือว่าอาหารหวาน ถ้าเกิดว่าจะชูวัตถุดิบ
จบนี้นะครับก็ต้องทำอาหารออกมานะ ตรงคอนเซปต์นะครับ ฉะนั้นนะครับ อาหารของคุณนะครับ ไม่ขาวก็ต้องข้น
ขาวข้นในหัวแล่นเลยว่าเราต้องทำอะไรก่อน
ไม่ข้นต้องหอม
ข้นหอมทำแกงก็อาจจะง่ายไป
ไม่หอมก็ต้องมัน
หอมมันไม่ค่อยถนัดคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไร
หรือขาวข้นหอมมัน
ขาวข้นหอมมันต้องมาให้ครบอ่ะ
ต้องตีโจทย์แตกว่าจะเอากะทิเนี่ยมาแยกทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้ยากมาก มันไปทางขนมได้นะ เมนูก็มาแล้วในหัว ขาวข้นหอมมัน ตรงแน่นอน
คุณมีเวลา 30 นาทีเท่านั้น เพื่อจะพิสูจน์ว่าคุณมีทักษะและฝีมือเพื่อที่จะเป็นพรีเซนเตอร์และคุณจะสามารถถ่ายทอดได้ตรงโจทย์สินค้าหรือไม่ ไม่ขาวก็ข้นนะคะ ไม่ข้นก็หอม ไม่หอมก็มัน
เชฟแพมสวยสวยทุกวันชอบ ชุดวันนี้ก็สวยมาก
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
What is ready?
คาวหรือว่าของหวานของคาวหรือว่าของหวาน
จริงเหมือนหนูเลยอะ
เฮ้ย
ตอนแรกอยากทำคาวหยิบแล้วหยิบของคาวมาแล้วเปลี่ยนเป็นของหวานเพราะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นริซอตโต้ใบสีขาวมันก็จะดูแบบเฉยๆหรือเปล่าเปลี่ยนเป็นขนมแล้วก็เลือกที่จะทำเป็นพานาคอตต้าและอยากให้มันมีความแบบมะพร้าวกะทิแบบเนี้ย
กลัวเสร็จไม่ทัน
นี่น้องเขาไปของหวานแล้วนะ
ไอ้ก็ไปของหวาน <laughs> ผมก็ต้องทำเป็นของหวานนะครับเราไม่ได้ถนัดของหวานแต่เรารู้สึกว่าเราใช้วัตถุดิบที่สามารถทำแบบหลายๆแบบถ้าเราทำของหวานเราจะได้ทำองค์ประกอบมากกว่าที่เราทำของคาวนะครับ
Heliconia H Group.